หนูหนูไม่เคยเล่นเลยค่ะเกมนี้ ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่ว่าสนุกค่ะ
น่ารัก
แต่ว่า
ไม่แต่แต่แต่ว่า feel บรรยากาศคือเวลาเล่นคือภาพสวยไหมภาพสวยไหมเล่นสนุกไหมเล่นง่ายไหม
ขอขอโทษนะ สวยมากภาพสวยมากค่ะ
สวยมาก
แล้วก็แบบรู้สึกสนุกถ้าสมมติถ้าสมมติเล่นเป็นน่าจะสนุก
และนี่คือเล่นครั้งแรก
กว่านี้
ชอบชอบความคือเชอปังมีเป็นโค้ชเพื่อต่อด้วยนะ
เป็นโค้ชทุกคนเลยน่ารักมากสอนน้อง
โค้ช โค้ชในเรื่องของการเล่นด้วย และโค้ชในเรื่องของการพากย์ด้วย
ใช่ ใช่
เมื่อคู่นี้โอ้โหเรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมที่ทำทุกอย่าง
ใช่
น่ารัก
เลย
ค่ะได้อยู่นิดนึงค่ะ
จังเลย
ก็ยังไม่ค่อยได้ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเนอะเขาก็ไม่อ่อนให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ซึ่งดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ยังไงยังไงเขาเขากล่าวหาเราอย่างนี้ก่อน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่เราก็ต้องให้เกียรติในการเล่นเต็มที่ครับใช่ครับแต่ว่าอาจจะด้วยความที่พวกเราแบบได้ซ้อมมาก่อนแล้วนิดหน่อยอะไร
ถูกต้องถูกต้องแล้ว
สามสี่ชั่วโมงไม่เคยพักเลย
ครับแต่แต่เราไม่เก่ง ไม่เรียกว่าซ้อมเรียกว่าติดงอมแงมแล้วกันครับ แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วครับว่าแบบภาพสวยเกมสนุกอยู่แล้วครับ
ครับ
Nintendo ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วจริง
ถูกต้องนะครับผมจริง ๆ ทั้งหมด 4 ด่านเมื่อกี้นี่คือชอบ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 แบบด่านไหนที่สุดนะฮะ สนามไหนที่สุดนะครับผมสวยทุกสนามเลย
ชอบด่าน dolphin นะคะตะกี้ dolphin ที่แจนนี่เล่นเนอะใช่ปะตัว
ใช่
dolphin ที่มันมีแบบกระโดดกระโดดเป็นสระทะเลทะเล น่ารักดีใช่
อ่าสวยจริงๆ
อย่างที่สาม
สวยสวยทุกสนามจริง ๆแล้วนะฮะ
สวยทุกฉากแล้วจริงๆเกมนี้เล่นได้ถึง 4 คนเลยนะคะตะกี้เล่นกันแค่สองคนเองเออ
ถูกต้องก็อารมณ์เหมือนแค่อยากวัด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 ให้เห็นไปเลยนะฮะว่าใครยังไงอะไรเท่านั้นเองนะฮะให้เห็นเลยว่าการซ้อม 4 ชั่วโมงกับการเล่นเป็นประจำ
ค่ะ
นะครับ เป็นแบบไหนยังไงฮะกันครับ
แล้วน้องๆเหมือนรู้งานนะฮะรีบส่งไมค์มาให้ผมเลยนะฮะ
ใช่ พี่รอพี่รออยู่เพราะว่าตั้งแต่ก่อนละก่อนก่อนบอกพี่เอาส่งให้กันส่งให้แบบส่งให้นู่นนู่น
เอาจริงนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะเล่นชิวๆนะฮะ แต่ว่าโดนพี่ๆ MC ทั้งคู่เนี่ยกดดันมากเลยฮะ กับการจริงจังซ้อมมาแล้ว 4 ชั่วโมง มันรู้สึกว่าผมต้องเล่นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับดีใจครับผมก็ขอบคุณทาง Nintendo ด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติพวกเรา PROXIE แล้วก็ทางของ BNK นะครับผมได้มาเล่นเกมสนุกๆร่วมกันด้วย ซึ่งก็อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับผมที่ได้เล่น
ครับ
Mario Kart นะฮะผมก็สนุกมากสนุกมากครับ
อ่า ครับผมเราอยากจะให้ทั้งสองทีมแล้วกันนะครับผมเชิญชวนแฟนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่น หรือคนไหนที่เอ๊ยยังไม่เคยเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะขออนุญาตเชิญชวนนะว่า feel อารมณ์แบบ feel ที่เราแบบสนุกแล้วก็อินกับเกมเป็นยังไงฮะเชิญชวนหน่อยฮะ
เริ่มจากใครก่อนดีครับ
เราเราเลยครับผมก่อนใช่ไหม
โอเคครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับผม อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ถือว่าเป็น appetizer แล้วกันนะครับ เป็นแบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับผม
ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าในบูธของทาง Nintendo Switch ใช่ไหมครับ มีหลากหลายเกมเลยนะครับผม นอกจาก Mario Kart ก็มีทั้งโซนสปอร์ตด้วย แล้วก็มีเกมอื่นๆอีกมากมาย
ใช่
เรียกได้ว่าถ้าใครชอบสายไหนหรือว่าใครถนัดสายไหนก็สามารถเลือกเล่นได้ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ
ใช่ แต่ถ้าทั้งชอบแล้วก็รักสาย PROXIE อะฮะทำไงครับ
ต้องเล่นทุกเกมเลยครับ
เออโอเคทางด้านนู้นบ้างครับ
มาทางฝั่ง BK
ค่ะก็ขอฝาก Nintendo Switch ไว้ด้วยนะคะ ก็ดีใจมากเลยที่ปกติก็เล่นอยู่แล้ว แล้วมีเป็นของตัวเองด้วยดีใจที่ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Nintendo นะคะรวมถึง Synnex ด้วยที่เชิญพวกเรามาในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมและ
ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะ
และ
คิดว่าแฟนๆหลายคนก็เห็นแล้วว่าเชอเล่นเกมไปเมื่อวานเพิ่งเล่น Nintendo ไปเลยนะคะ มี cast เกมอยู่
อ่า
วันนี้ก็เดี๋ยวว่าเราจะไปซื้อ Mario Kart มาเล่นกันดีไหมคะ
อ่า
เอาไปฝึกมือ
ชอบอ่ะ
เออ เพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากด้วยละกันค่ะวันนี้ก็มีบูธหลาย
ครับ
ๆ บูธที่ให้เล่นนะคะ มีเซลดาอยู่ตรงกลางนะคะ มีทาง Nintendo Switch Sport นะคะ แล้วก็มาริโอคาร์ทภาคใหม่ภาคแปดอยู่ทางนู้นนะคะ ที่พวกเราเพิ่งเล่นไปตะกี้เลย มีให้ทุกคนได้เล่นทางนู้นเหมือนกันนะคะ
เรียกได้ว่า